Better, better, better.
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 นะครับ
Baby Monster!
สถานการณ์ของคริปโตยังคง sideway ถึง sideway up นะครับ เห็นได้จากราคาตอนนี้ก็ขึ้นเป็น 2,581,000 นะครับ ราคาล่าสุดนะครับ ก็ช่วงเช้านะครับ เราก็มาไล่ดูกันก่อนที่จะวางแผนกลยุทธ์ในต่างๆ ต่อไปในก่อนตอนเย็นนะครับ ก็มาอัปเดตตอนเช้ากับลุงนะครับ ลุงเทรดคริปโตนั่นเองนะครับ เราจะไปดูก่อนนะครับว่าสถานการณ์ของ BTC นั้นมีโอกาสเป็นเช่นไรนะครับ ก็เครื่องมือง่ายๆของลุงนะครับ ไม่ใช่ของลุงคือของที่เราใช้จากที่เขามีอยู่แล้วนะครับ ก็คือมี linear regression นะครับ แล้วก็สำคัญคือ RSI นะครับ RSI นี้จะเป็นตัวแม่นะครับ เป็นตัวแม่เป็นเครื่องมือตัวแม่ที่มีหลายใจก็คือว่าจะขึ้นจะลงเราก็ต้องดูว่าตอนนี้เขาชี้ขึ้นหรือชี้ลงอยู่ใน oversold หรืออยู่ใน overbought อะไรพวกนี้นะครับ ราคาก็วิ่งขึ้นลงลง เพราะนั้นเราจะต้องตามการเคลื่อนที่ขึ้นลงของการตัดสินใจของ MACD RSI นะขออภัยนะ RSI ให้ดีนะครับ ส่วน MACD เขาจะตัดสินใจช้ากว่าหน่อย เพราะว่ามีความมั่นคงเป็นพระเอกของตารางของเซตนะครับของกราฟนะครับ จังหวะนี้ราคาก็คงจะต้อง sideway ออกด้านข้างนะครับ หลังจากที่ราคานั้นโดดขึ้นมานะครับ ราคาเมื่อราคาโดดขึ้นมาก็จะต้อง sideway ไปทางด้านข้างแบบนี้ ก่อนที่เขาจะยกกรอบ linear regression ขึ้นไปนะครับ คือคำนวณเสร็จกรอบ linear regression จะยกขึ้นไป เสร็จแล้วราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้วก็ยกตัวเองขึ้นไปตาม มันก็จะเป็น step แบบนี้นะครับ ก็คือทุกอย่างมันจะเป็นไปโดยธรรมชาตินะครับ ถ้าเป็นขาขึ้นนะครับ ถ้ามันยังคงเป็นขาขึ้น มันยังคงจะเป็นธรรมชาติเช่นนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ ถ้าเราดูว่า เอ๊ะแล้วตอนนี้มันจะเป็นแนวโน้มใดนะครับ มันเป็นขาขึ้นนะครับ ถ้าเรานับ wave เป็น Elliott Wave นะครับ ตัวนี้นับเป็น1เลยนะครับ นี่คือเส้นที่ 1 เลยนะครับ Elliott Wave นะครับ 2 ก็จะย่อลงมาตรงนี้ก่อน ก่อนที่จะขึ้นไปที่ 3 นะครับ มันจะขึ้นรอบใหญ่นะครับ 3 แล้วก็ย่อมา 4 ก่อนพุ่งขึ้น 5 นะครับ ไปที่ 3 ล้านนะครับ มันจะเป็นเช่นนั้นนะครับ คือมันเป็นไปโดยอัตโนมัติ อันนี้ลุงมาเล่าให้ท่านฟังก่อนว่ามันมีโอกาสเป็นเช่นนี้นะครับ มันเป็นเช่นนี้นะครับ ถ้าพูดถึง Elliott Wave นะครับ เพราะนั้นราคามันจะพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ มีโอกาสที่จะพุ่งแรงขึ้นไปเช่นนี้นะครับ พุ่งแรงขึ้นไปนะครับ แต่ว่านะครับ โดย ถ้าเราให้มัน ลงมาแรง คือปกติมันจะต้องขึ้นแล้วก็จะอยู่ในกรอบ linear regression มันจะต้องมาที่ 2 ไปที่ 3 ย่อที่ 4 ก่อนขึ้นที่ 5 นะครับ มีโอกาสไป 3 ล้าน 4 ล้านกว่านะครับ เป็นเช่นนั้นนะครับ นี้ 1 นะครับ 1 มา 2 มา 3 มา 4 ไป 5 นะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ ตาม Elliott Wave นะครับ ขึ้นนะครับขาขึ้นนะครับ เป็นจังหวะแนวโน้มเช่นนั้น ก็ ตรงก็ต้องดู RSI ด้วยนะครับว่ามันก็จะต้องย่อลงมาตรงนี้ ก่อนที่จะขึ้นไปตรงนี้ ก่อนย่อลงมาแล้วก่อนพุ่งขึ้นไปนะครับ RSI จะเป็นเช่นนั้นนะครับ ให้มันก็เป็นไปตาม step ของมัน เพราะฉะนั้น แน่นอนว่า ปีหน้านะครับ แล้วเราก็ดูช่วงจังหวะระยะเวลาด้วยนะครับ อันนี้คือ 1 แท่งเทียนเป็น 1 วันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็กะล่วงหน้าว่าเอ๊ะถ้าเกิดมันจะไปถึงตรงนี้เนี่ย มันไปถึงตรงนี้เนี่ยจะไปอีกกี่วันนะครับ แล้วก็ มันจะย่อลงมานะครับ อีกประมาณ 1 เดือนนะครับ 1 เดือนย่อลงมาก่อนที่จะขึ้นไป อีก 1 เดือน ย่อลงมาก่อน ก็ประมาณมีนาเมษานะครับ มีนาเมษาเราก็อาจจะ ถึง 3 ล้าน 4 ล้าน BTC นะครับต่อ 1 BTC นะครับ อันนี้ เล่าให้ฟังล่วงหน้าเฉยๆนะครับ ท่านจะเชื่อหรือจะคอยดูหรือจะอะไรยังไงก็ ชั่งใจใช้สติวิจารณญาณเยอะๆนะครับ อย่างแรกคือต้องมีสติอย่า เราเรียกอะไร อันนี้คือการมโนไปก่อนนะครับ คือการจินตนาการไปล่วงหน้านะครับ โดยไม่มีอะไรขวางกั้นนะครับ เป็นจินตนาการของลุงโดยเฉพาะนะครับ แต่ในการจินตนาการนั้น ลุงก็จินตนาการมาจากหลักการของตัวเว็บนะครับ ใช้ Elliott Wave นะครับ ใช้ Elliott Wave ในการจินตนาการนะครับ เพราะนั้น อันทุกคนก็ต้องพิจารณาด้วยนะครับว่ามันจะเป็นจริงหรือจะไม่เป็นจริงไปอย่างไรนะครับ ก็รอดูนะครับราคาของมัน แต่ว่าถ้าเราดูภาพใหญ่ของมันนะครับ เราย่อภาพใหญ่ของมันนะครับ มันแค่ตัวอันนี้จังหวะที่1ครับ ขึ้นไปจังหวะที่ 1 ย่อลงมา 2 มันยังจะต้องขึ้นไป 3 ถ้าเราดูภาพใหญ่ของมันนะครับ มันจะต้องขึ้นไปอีกเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ยังไงก็เป็นจังหวะขาขึ้นยังไงก็ได้ตังค์นะครับ ท่านก็ลองใจเย็นดูนะครับ ภาพใหญ่โดยรวมมันยิ่งจะเป็นจังหวะใหญ่ๆขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ 1 2 3นะครับ ยัง4ยัง5ขึ้นไปเยอะนะครับราคาก็จะไปประมาณสัก4ล้านหรือ5ล้าน นะครับ ถึง6ล้านนะครับถ้าเราดูตรงนี้นะครับ มีโอกาสที่จะไปเช่นนั้นตอน1 BTC นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดท่านอดทนได้หรือมีทุนที่ไม่รีบใช้หรือไม่กลัวนะครับ ในความไม่กลัวนี้ก็คือซื้อทิ้งเอาไว้เลยนะครับ1 BTC ในวันนี้นะครับ ในวันหน้าก็จะไปที่3ล้านต่อ1 BTC นะครับ คือท่านไม่ต้องกลัวว่ามันจะด้อยค่าลงมานะครับ ยังไงซะราคามันต้องขึ้นไปอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดซื้อวันนี้นะครับ ที่ 900,000 หรือ1ล้านเนี่ย ท่านก็อดทนถือไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าราคาจะไปที่ 3-4 ล้านนะครับ ทิ้งเงินล้านเอาไว้เฉยๆลงทุนเอาไว้เฉยๆนะครับอันนี้คือลุงเล่าให้ท่านฟังนะครับ ส่วนท่านจะเป็นยังไงนั้นท่านอันนี้ก็อยู่ที่ท่านจะทนได้หรือเปล่านะครับเพราะราคายังไงมันก็ต้องไซด์เวย์ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ มันจะเป็นจังหวะของมันเช่นนั้นอยู่แล้วนะครับถ้ามันยังคงมีการซื้อขายกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ดูกันนะครับดูกันระยะยาวๆนะครับอย่าไป ใจออกหรืออย่าไปกลัวรีบขายซะก่อนนะครับ คือตอนแรกลุงก็ดูแล้วว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราจะได้กำไรแล้วเราต้องใช้เงินนะครับท่านก็ขายได้ตอนนี้ก็เป็นจุดที่ขายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่รีบใช้เงินแล้วอย่าใจเย็นเงินเรายังมีเหลืออีกเยอะแยะ เรายังมีเงินเก็บเอาไว้ตั้งเยอะแยะ ก็ให้มันอยู่ตรงนั้นไปให้มันค่อยๆฝากเอาไว้เฉยๆนะครับอย่าไปพึ่งไปขายมันนะครับ ก็ต้องใจเย็นเอาไว้ก่อนแทนที่ท่านจะได้ตอนนี้ กำไรเป็นไม่กี่แสนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านทิ้งเอาไว้อีกเยอะกว่านี้นานกว่านี้กำไรมันน่าจะเป็นล้านนะครับ ก็ฝากท่านพิจารณาไว้ด้วยนะครับ ไปดู USD กันนะครับว่าเป็นจังหวะอะไรนะครับเป็นจังหวะเช่นเดียวกันนะครับ ราคาของ USD จะไปที่ 85,000 นะครับ มีโอกาสสูงสุดนะครับ ดูจังหวะสูงสุดแล้วก็ดู RSI ก็ ตอนนี้มันเริ่มขึ้นไปถึงจุดสูงสุดจุดที่ต้องขายนะครับ ถ้าเกิดว่าท่าน ไม่ถือเป็น VI นะครับตรงนี้เป็นจุดขายนะครับจุด overbought นี่เขาต้องบอกว่าให้ขายนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องขายนะครับถ้าเกิดว่าท่านจะทำกำไร แต่ว่า ถ้าเกิดเราทนถือเอาไว้นะครับราคามันจะค่อยไซด์เวย์ขึ้นไปที่ 85,000 นะครับตอนนี้อยู่ที่ 75,000 ก็ตามนะครับ ราคามันจะขึ้นไปเท่าตัวนะครับ เข้าใจว่าจะไปประมาณสักอันนี้1เดือน2เดือน3เดือนก็จะไปประมาณสัก หลังกุมภามีนานะครับ กุมภามีนานะครับ ก็ถ้าดูจาก time frame week นะครับ ก็จะไปประมาณนั้นนะครับ จะไปที่แสนเหรียญแสนดอลลาร์นี่ที่ประมาณสัก แสนดอลลาร์ก็อีกประมาณสัก 4-5 เดือนนะครับ ภายใน 4-5 เดือนนี้นะครับราคาจะไปที่แสนดอลลาร์นะครับ อันนี้ลุงก็เล่าให้ฟังล่วงหน้าเฉยๆนะครับ เล่าให้ฟังล่วงหน้าจากที่ลุงเห็นนะครับตรงนี้เป็น1ตรงนี้เป็น2จะขึ้นไป3ลงมา4และขึ้นไป5นะครับ จะไปที่แสนดอลลาร์นะครับ อันนี้เราก็เล่าให้ท่านฟังจาก เราเอาหลักการของ Elliott Wave นะครับ Elliott Wave ก็คือ5กราฟ5ตัวนะครับก็1 2 3 4 5นะครับ Elliott Wave นะครับ สำคัญนะครับถ้าเกิดท่านดูท่านก็ต้องดูให้เป็นแล้วก็ดูจำนวนขาขึ้นหรือจังหวะขาขึ้นมันจะต้องเป็นจังหวะขาขึ้นเท่านั้นนะครับ ตอนนี้มันไม่มีทางที่จะเป็นจังหวะขาลงเพราะว่า ราคามันเป็นจังหวะยกสูงขึ้นไปนะครับถ้าดูจากตรงนี้มันเป็นจังหวะยกสูงนะครับ จังหวะยกสูงขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นราคาต้องสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ปีหน้าก็ จะทุกคนก็จะรวยกันนะครับ ก็ฝากท่าน รับชมเอาไว้ก่อนนะครับ มี คำถามเรื่อง ลูน่ามานะครับ ลูน่าหลายคนก็ อยากรู้ว่าลูน่าจะเป็นยังไงบ้างลุงนะครับ ตอนนี้ราคาเป็นอย่างไรนะครับ เราก็ ใจเย็นนะครับดูลูน่ากันหน่อยนะครับ ลูน่า Time Frame Day กำลังเป็นจังหวะ Sideway up ขึ้นไปนะครับ จังหวะเป็นจังหวะ Sideway up ขึ้นไปนะครับ Time Frame Day นะครับ กำลังเป็นจังหวะ Sideway up ขึ้นไปแล้ว ถามว่านะครับ ถ้าเรา นับเป็น Elliott Wave ตัวนี้ Elliott Wave ตรงนี้น่าจะจบ ขึ้นลูกที่ 5 ขาลงนะครับ คือลูกที่ 5 ขาลงทีนี้มันจะเริ่มนับ 1 ใหม่นะครับถ้านับสั้นๆมันก็จะเป็น 1 2 เป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 นะครับ ถ้านับสั้นๆแต่ถ้านับเป็นลูกระนาดยาวๆนะครับ ตัวนี้เป็น 1 นะครับ ขึ้นลูกเว็บลูกที่ 1 แค่นั้นเองยังไม่จบที่จะขึ้นลูกที่ 1 นะครับ พอลูกที่ 1 เสร็จมันจะกลายเป็นลูกที่ 2 นะครับ ก็จะกลายลงมาเป็นลูกที่2อันนี้จะเป็น 2 ก็จะขึ้น 3 ย่อ 4 ก่อนขึ้น 5 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าประมาณ 4 เดือนนะครับราคาจะไปที่ ถ้าอีกประมาณสัก 4 เดือนราคาก็จะไปที่ 0.0045 นะครับ อีกประมาณ 4 เดือนนะครับ แต่จริงๆไม่น่าจะถึงก็ได้อาจจะไปเร็วๆนี้นะครับอาจจะไปถึง 0.0040 นะครับซึ่งตรงนั้นก็เป็นที่ลุงติดดอยเอาไว้นะครับ ลุงก็ไม่รีบร้อนลุงก็ทิ้งเงินเอาไว้10,000 กว่าบาทนะครับลุงก็ เข้าเอาไว้10,000 บาทนะครับ ซึ่งราคามันก็ย่อขึ้นขึ้นลงลงนะครับตาม RSI นะครับ ตาม RSI ขึ้นขึ้นลงลง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุกคนเข้าใจแล้วนะครับ เข้าใจโดยหลักการของ Elliott Wave โดยหลักการของการเคลื่อนที่ของราคานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เมื่อทุกคนเข้าใจ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ราคานะครับเทียบกับเวลานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุด และกรอบ linear regression ต่ำสุด นะครับ ราคาก็จะอยู่ในกรอบของมัน เป็น sine wave ขึ้นไปอย่างนี้จนกระทั่งถึงจุดสูงสุดนะครับ เราใช้หลักการนี้ในการที่ดูราคานะครับ แล้วมันจะผนวก ถ้าเกิดดูภาพใหญ่ๆ โดยรวมการขึ้นลงเคลื่อนที่มันจะเป็นผนวกเป็น Elliott Wave ซึ่งอยู่ ในกรอบนั้นนะครับ คืออันนี้ทุกคนต้องมองให้ออกนะครับ ถ้าเราดูภาพใหญ่โดยรวมของมันนะครับ ตัว RSI ก็จะขึ้นลงเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ในกรอบนะครับ อยู่ในกรอบ RSI เช่นเดียวกันนะครับ อยู่ในกรอบ linear regression มันก็จะขึ้นที่ขึ้นลงเช่นนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆเป็นไปนะครับ ตอนนี้มันเป็นขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ time frame day เป็นขาขึ้นนะครับ แน่นอนว่าราคาทุกคนที่ติดดอยเอาไว้นะครับ อย่างลุงก็อยากจะกลับเข้าขึ้นไปที่ 0.0040 เร็วๆหน่อยนะครับ ก็ลุงก็ต้องรออีกประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับ ก็คือปีหน้านั่นเองนะครับ แล้วหลายคนก็ เขาเรียกอะไรนะครับ รอที่จะเป็น 1 สตังค์นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังรอ1สตังค์นี่ประมาณอีกปี10ปีถัดๆไปนะครับ ไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับ อันนี้ดูสัญญาณของลูน่านะก่อนนะครับ ไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับ ถ้าจะ1สตางค์นี่1สตางค์นี้ก็ประมาณอีกปีหน้านะครับ ภายในปีถัดไปก็คืออีก2ปีนะครับ อีก2ปีอาจจะได้เห็น1สตางค์อาจจะเป็นไปได้นะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับ ดูก่อนนะครับ1สตางค์นี้จะได้เห็นไหม เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ โอ้1สตางค์มีโอกาส ได้เห็นไปประมาณอีก2ปีนะครับ อีก2ปีจะได้เห็น1สตางค์นะครับ ถ้าจากตรงนี้นะครับ ก็เพราะอะไรครับ ก็อันนี้เป็น1ปีใช่ไหมครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้เป็น1ปีนะครับ1ปีนี้คือเห็นแค่ 0.005 00 00008 ไอ้006 นะครับ ถึง 0071 นะครับ 1 ปีนะครับ แล้วถ้าเลยไปถึง0ถึง 1 สตางค์นี้ก็คือ เลยไปอีกประมาณสัก ปีหนึ่งนะครับ เพราะนั้น 2 ปี จะถึง 1 สตางค์นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ดูง่ายๆอยู่แค่นี้นะครับ เราก็ กะเก็งราคาแล้วก็วันเวลาจากการเคลื่อนที่ของมันนะครับ โดย การเคลื่อนที่ของมันก็จะเป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับ มันมีกฎตายตัวของมันอยู่แล้วนะครับ กฎของมันนะครับ ตอนนี้มันกำลังจะเป็นขาขึ้นนะครับ ถ้าเป็นขาลงนะครับ ตัวนี้มาที่ 1 มาที่ 2 มาที่ 3 มาที่ 4 มาที่ 5 ตัวนี้ก็เป็น wave Elliott Wave ขาลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มันจะเริ่มเป็น Elliott Wave ขาขึ้นก็คือขึ้นเป็น 1 ย่อมา 2 ขึ้นเป็น 3 ย่อมา 4 ก่อนขึ้น 5 นะครับ เป็น Elliott Wave ขาขึ้นนะครับ ตัวนี้แบ่งภาคกันนะครับ อันนี้เป็นขาลง อันนี้เป็นขาขึ้นนะครับ ก็ประมาณ ถ้าจะให้ 1 สตางค์ก็ ประมาณ อีก 2 ปีนะครับ ถึงจะไปที่ 1 สตางค์นะครับ อีก 2 ปีนะครับ ก็ถือว่ายังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นอีก 2 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังจะ ค่อยๆขึ้นไปนะครับ จะไปที่ 0.0045 นี้ก็ผ่านไปประมาณสัก 3 เดือน 4 เดือนนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปที่ 0.0050 นะครับ ก็อย่างปีนี้ต้องเห็นนะครับ ไม่ใช่ครับ ปีหน้าต้องเห็นนะครับ ปีหน้าจะอยู่ที่ 0.0050 นะครับ ก็ใจเย็นนะครับ อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งลนอะไรทั้งสิ้น ต้องอดทนถือต่อไปนะครับ ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดู อันนี้เป็น THB Luna นะครับ เดี๋ยวเราไปดู TH USD ของ Luna กันบ้างนะครับ ก็ดู Luna ตอนนี้ก็คือว่า มันจบขาลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือว่าเป็นน่าจะเป็นคลื่นลูกที่ 5 เรียบร้อยนะครับ ทีนี้มันก็จะเริ่มนับ 1 ขึ้นใหม่ เริ่มนับ 1 ขึ้นใหม่ 2 3 4 5 นะครับ ก็คือต้องนับเป็นตามปกติ Elliott Wave ขาขึ้นนะครับ ตอนนี้เข้าใจว่ามันลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขาลงต่ำสุดนะครับ ลงต่ำสุดก็คือนับตัวนี้นะครับ 1 2 3 3 4 5 นะครับ Elliott Wave นะครับ ยังไงต้องใช้ Elliott Wave ในการนับนะครับ หรือจะดู pattern ขาลงนะครับ ตอนนี้มัน จบขาลงแล้วนะครับ เหลือแต่เป็นขาขึ้นนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นจังหวะที่มันเริ่มนับ 1 ขึ้นไป ย่อ 2 ขึ้น 3 ย่อ 4 ขึ้น 5 นะครับ แค่นั้นเองนะครับ Elliott Wave นะครับ ถ้าเราเข้าใจลำดับของเหตุการณ์นะครับ แล้ว ก็ดูภาพใหญ่ๆโดยรวมของมัน ราคาก็จะ กลับฟื้นคืนขึ้นมานะครับ ก็ต้องรอใช้ระยะเวลาในการรอกันหน่อยนะครับเหรียญท่านทุนได้ทราบแบบนี้ เพราะฉะนั้น วันนี้เราดูไป 2 เหรียญนะครับ แต่ที่สำคัญเราได้รู้ว่าภาพใหญ่โดยรวมของราคานั้นมันไปเท่าไหร่ แล้วก็ จะเดินทางเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือภาพใหญ่โดยรวมนะครับ ดูภาพกว้างๆเอาไว้ก่อน ท่านจะได้กะเก็งแล้วก็วางการทำการลงทุนเอาไว้ล่วงหน้านะครับ เพราะนั้น2ล้าน5นี่ถือว่ายังเด็กๆใช่ไหมครับ ถ้าเกิดท่าน ดูตอนนี้ก็คือว่ามันยังเด็กๆ ถัดไป 3 ล้าน 4 ล้านต่างหากล่ะที่จะเป็น ก้าวใหญ่นะครับ ถ้าเกิดว่า 1 BTC เป็น 3 ล้าน ก็ซื้อรถสปอร์ตได้กี่คันนะครับ ถ้าเกิดท่าน ลงทุนไว้ตอนนี้นะครับ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูอันนี้เราก็ ลุงก็ให้ดูแค่2เหรียญก่อนนะครับ วันนี้ลุงให้ดูแค่ 2 เหรียญนะครับ เพื่อชักจูงแล้วก็กล่าว ให้ทุกคนมั่นใจได้ว่า ลงทุนวันนี้ อาจจะขาดทุนเล็กๆน้อยๆตอนที่มันย่อลงมา เป็นจังหวะขึ้นลูกที่ 2 ที่ 3 ก่อนที่มันจะขึ้นไปลูกที่ 4 ที่ 5 ซึ่งมันจะไปที่ 3 ล้าน 4 ล้านบาทนะครับ เล่าให้ท่านฟังแบบนี้ ถามว่าแบบนี้มันโม้เกินไปหรือเปล่า หรือมันมีโอกาสจะเป็นไปได้หรือเปล่า เราก็ดูจากทิศทางของ time frame ต่างๆนะครับ เมื่อดู time frame แล้วก็มาดู ว่า ราคาตอนนี้มันอยู่ที่เป็นมันจะพักราคาก่อน มันจะ sideway ออกด้านข้างก่อนหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เล่าให้ท่านฟัง ถ้าเราดูภาพโดยรวมใหญ่ ๆ เป็นนะครับ ถ้าเราเข้าใจในการดู Elliott Wave นะครับ Elliott Wave ก็พอเข้าใจเสร็จปุ๊บ มันจะเอานำมาให้เราลากให้เห็น ก็จะเป็นอย่างที่เราต้องการที่จะเห็นเช่นนี้นะครับ ถ้าเราดูภาพการลากของมันนะครับ ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นไป 1 ลงมา 2 เตรียมขึ้นไป 3 ย่อไป 4 แล้วก็ขึ้นไป 5 สุดท้ายจะไปที่ 3 ล้านบาท 3 ล้านเห็นเห็นนะครับ มันก็อยู่ที่เวลานะครับ เวลาก็ประมาณสักประมาณ เมษาปีหน้า 3 ล้านบาทนะครับ ท่านเชื่อหรือไม่เชื่อก็อยู่ที่ตัวท่านเองลองใช้สติวิจารณญาณดูนะครับ ลุงไม่ได้บังคับให้ท่านเชื่อนะครับแต่กรุณา ติดตามไปเรื่อยๆนะครับว่า เหตุการณ์จะเกิดขึ้นเป็นเช่นนั้นหรือเปล่านะครับ จะเป็นเช่นนั้นจริงๆหรือเปล่า และในการนับ Elliott Wave นะครับตรงนี้อาจจะจบเริ่มนับ1เป็นขึ้นลูกที่1ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ย่อลงมาเป็น2ขึ้น3ลง4ขึ้น5สุดท้ายก็จะไปที่3ล้านอยู่ดี ยังไงก็ไปที่3ล้านอยู่ดี คือถ้าดูแนวโน้มแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้เวลาอาจจะเป็น1เดือน2เดือน3เดือน4เดือน ก็จะเป็นธันวา มกรา กุมภา มีนา ใช่ไหมครับ ก็มีนาปีหน้าก็จะเห็น3ล้านบาท ทีนี้ เมื่อทุกคนรู้แบบนี้ก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นไปอย่างที่ลุงเล่าให้ท่านฟังหรือเปล่า ในเดือนมีนาคมปีหน้านะครับ3ล้านบาทต่อ1 BTC หรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับก็หวังว่า ทุกคนจะพยายามให้มันเป็นอย่างนั้น นะครับเราก็ อดทนรวยให้ได้นะครับ เรามีมานะมีความอดทนนะครับ แล้วก็ รู้แล้วรู้เทคนิคแบบนี้แล้วก็ กระจายเทคนิคบอกทุกคนไปนะครับ เรามาเรียนรู้ว่าเอ๊ะสิ่งที่ลุงเล่าให้ท่านฟังนี่ ลุงเล่าจากอะไรมีหลักการอะไรบ้างนะครับ แล้วใช้เครื่องมืออะไรยังไงนะครับ แล้วมันจะเป็นไปอย่างนั้นหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้คือ เราลุงเล่าใหญ่ๆนะครับภาพเหมือนว่าท่านเป็น VI คนคนหนึ่งนะครับกินระยะยาว แต่ว่าถ้าเกิดท่านเล่นเป็นวันๆหรือเล่นเป็นช่วงๆนะครับ เราก็ตัดสินใจจาก MACD และ RSI ครับตอนนี้มันกำลังเป็นขาขึ้นไปถึงจุดทำกำไรสูงสุดท่านก็ขายนะครับ ตอนนี้คือขายก่อนมันจะย่อลงมาใช่ไหมครับ เมื่อเช้าตอนที่เรามาตอนแรกเปิดคลิปขึ้นมามันอยู่ที่ 2,508,000 80,000นะครับตอนนี้ราคาลงมาที่ 2,57,000 575,000นะครับราคามันก็ย่อลงมาเรื่อยๆนะครับ คือตอนนี้มันถึงจุดสูงสุด มันจะเป็นราคาย่อไปทางด้านข้างถึงย่อ sideway down นะครับ ท่านก็ไปดูว่าอะไรต่ำสุดที่ท่านจะช้อนซื้อนะครับ ช้อนซื้อได้ก็ไปลองพิจารณาดูนะครับ ราคาก็เป็นแนวโน้มขึ้นลงนะครับเป็นเขียวกับแดงนะครับเพราะนั้น ตอนนี้ก็เราก็ เราก็ดูจังหวะแล้วเราก็ดูว่ามันยังเป็นจังหวะขาขึ้นตัวไหนเป็นขาขึ้นเราก็ช้อนนะครับตัวไหนเป็นขาลงเราก็ขายออกนะครับ ท่านก็ดูเอานะครับไม่ยากอะไรนะครับก็ฝากกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็3สิ่งที่ลุง ควร อยากให้ทุกท่านนั้นลองพิจารณาแล้วก็คิดตึกตองดูก็คือการ ถือศีลนะครับโดยไม่สร้าง กรรมใดๆนะครับการให้ทานนะครับให้ทานก็ให้ทานกับคนที่อยู่ในบ้านคนใกล้ตัวกับเราก่อนนะครับพอน้ำใจกับคนใกล้ตัวเราแล้วก็ให้ทานกับคนไกลๆหรือคนที่เรารู้จักแล้วก็คนที่เราเลื่อมใสอย่างลุงนะครับยกตัวอย่างเป็นลุงกันแล้วกัน ก็โอนให้ลุงกันแล้วกันส่วนจะมากจะน้อยอยู่ที่เรามีจิตศรัทธาแล้วก็มีความสบายใจในการให้ทานนะครับ อย่างให้ทานด้วยให้กับลุงสบายใจก็ โอนมาให้ลุง300 บาทก็พอนะครับหรือแล้วแต่จิตศรัทธาของแต่ละคนนะครับไม่ต้องมากไม่ต้องน้อยนะครับอยู่ที่ความสบายใจของทุกท่านนะครับ และเมื่อนะครับทำสองสิ่งแล้วทุกๆวันนะครับเราจะต้องมาสรุปด้วยการทำสมาธิแล้วก็ภาวนานะครับการภาวนา เพื่อสรุป แต่ละวันแต่ละวันที่เราทำมานั้น เราได้ทำอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็ให้มันเกิดสติให้มันมีสมาธิจะเกิดพลังแล้วก็ยกระดับจิตวิญญาณของตัวเรานะครับก็คือทำการรักษาศีลการให้ทานแล้วต้องมีการรู้จักภาวนาแล้วมาจัดการสติ จัดการ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดให้เป็นระบบยกขึ้น ยกระดับจิตวิญญาณของเราขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็จะมาเข้าใจกราฟต่างๆเมื่อสักครู่ที่ลุง ได้อธิบายไปนะครับว่า อะไรมันเกิดขึ้นบ้าง จังหวะที่มันเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นแต่ว่าถ้าจังหวะที่มันจะดับไปมันก็ต้องดับไป เพราะนั้นอย่าไปยึดติดหรืออย่าไปโรยันตีหรืออย่าไปการันตีหรืออย่าไป ยึดติดกับอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับเรียนให้ท่านทราบด้วยความจริงใจนะครับเพราะนั้นอยู่ที่ท่านนักทุนจะใช้วิจารณญาณใช้สติในการที่จะ ดึงสติดูจังหวะแต่ละอย่างจังหวะแต่ละกราฟให้มันเกิดประโยชน์ต่อตัวเองนะครับ ด้วยความเคารพนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไงตรงนี้เราก็จะดูตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติมพอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมาถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างเปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ Bitkub นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับคำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source Line นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับนอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียดถ้าเราย่อคลิป ลงมาแค่นั้นเองฝากไว้ด้วยนะครับ
Better, better, better. Baby Monster!